ถ้าเรา ยังดูจิตไม่ออกไม่ต้องพยายามดู ตรงพยายามดูจะไม่เห็นนะหลวงปู่ดูลย์ท่านบอกว่าใช้จิตแสวงหาจิต อีกกัปหนึ่งก็ไม่เจอ คือดูไปจนโลกแตกยังไม่เจอเลย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเที่ยวหานี่จิตของเราเป็นยังไงจิตของเราอยู่ตรงไหนไม่ต้องไปหามัน เพราะบอกแล้วว่าจิตไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่าง เราจะไปหาของที่ไม่มีตัวตนไปหาได้ที่ไหน มันหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้วิธีนะ ค่อยๆฝึกของเราไป ค่อยๆสังเกตไปอย่างขณะนี้ จิตเราสุขหรือจิตเราทุกข์หรือจิตเราเฉยๆ อันนี้ทุกคนรู้ได้ แต่ว่าทุกคนละเลยที่จะรู้ อย่างเราไปเห็นผู้หญิงสวยๆสักคนนะจิตเรามีความสุขแล้ว อิ่มเอิบพอใจเห็นสาวงามอะไรเงี้ย เราก็มัวแต่ดูสาวงาม เราไม่ดู ว่าจิตกำลังมีความสุข และในความสุขนั้นนะจิตมีราคะแทรกอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะดูจิตดูใจนะมันก็ไม่ได้ยากเกินไป หัดไปตามลำดับเลยนะอยู่ๆไปดูตัวจิตมันดูไม่ได้มันไม่มีอะไรให้ดู เราสังเกตตัวเองเอา ขณะนี้จิตใจเราสุขหรือจิตใจเราทุกข์หรือจิตใจเราเฉยๆ นี่ลองสังเกตสามอย่างนี้ดู นะ บางทีเราเห็นรูปอย่างนี้จิตเราก็มีความสุขบางทีเห็นรูปนี้จิตเราก็ทุกข์บางทีเห็นรูปอย่างนี้จิตเราก็เฉยๆอย่างสมมติเรานั่งรถไปนะตามถนนนะ นั่งรถไปแล้วเราไปเห็นบางบ้านหน้าบ้านเขาแต่งดอกไม้สวยงามอะไรเงี้ย เราได้อารมณ์ที่ถูกใจแล้วมีความสุข เนี่ยจิตมันเปลี่ยน ก็อย่ามัวแต่ดูดอกไม้สวย เราก็เห็น จิตมีความสุขเกิดขึ้น แล้วก็มีความพอใจตามมา ความรักใคร่พอใจก็คือตัวราคะ มันตามสุขมา เรานั่งรถต่อไปอีกหน่อยโอ้ยเจอกองขยะ เยอะแยะเลยอยู่ริมถนน เรากระทบอารมณ์ที่ไม่ถูกใจเลย เห็นแล้วอึดอัดไม่ชอบนะ ส่วนนั้นจิตเรามีความทุกข์เกิดขึ้นไม่อยากเห็นอันนี้มันทุกข์ ในความทุกข์ก็มีโทสะแทรกอยู่ นี่นั่งรถไปเห็นคนอยู่ข้างถนนเราก็ไม่รู้จักนะสวยก็ไม่สวยน่าเกลียดก็ไม่น่าเกลียดดาดดาดดื่นดื่นเพลนเพลนไม่มีอะไรน่าสนใจ ตาเรามองเห็นมันก็ผ่านผ่านผ่านไปใจเราเฉยเฉย นะ ไม่ได้ชอบไม่ได้เกลียดอะไรนะ เราก็รู้ว่าใจเราเฉยๆนี่คนทั่วไปนะพอเห็นของที่ชอบก็มัวแต่ดูของที่ชอบเห็นของที่ไม่ชอบก็มัวแต่ดูของไม่ชอบ ถ้าเห็นอะไรที่เพลินๆก็หลงไปเลยลืม มัวแต่ไปคิดโน้นคิดนี้เพลินๆไป ย้อนกลับเข้ามาที่จิตใจตัวเอง นะ ต่อไปนี้เราเห็น ดอกไม้สวยงาม เรามีความสุขรู้ว่ามีความสุข เราชอบรู้ว่าเราชอบ เราเห็นกองขยะหรือเห็น หมาถูกรถทับเละเทะอยู่นะ เราไม่ชอบ เราก็รู้ใจเราไม่มีความสุขเราก็รู้ ใจเราไม่ชอบไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นมีโทสะเราก็รู้เอา นั่งรถไปเห็นคนธรรมดาเพลนๆไม่สวยไม่น่าเกลียดอะไรนะเฉยๆก็รู้ว่าเฉยๆแล้วใจเราหลงไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันว่ามันหลงไป นี่หัดอย่างนี้นะ หัดมาจากการดูเวทนา ถัดจากการดูเวทนาหัดอย่างอื่นได้ไหมได้ ดูจากสังขารก็ได้ อย่างเมื่อกี้หลวงพ่อพูดเวทนากับสังขารควบกันไปนะ สังขาร ก็คือความปรุงดีปรุงชั่ว อย่างพอเราเห็น ผู้หญิงสวยเงี้ย เห็นแล้วสบายตา ใจเราก็คิดนะ ก็เกิดความคิดขึ้นมา สวยจังเลย ชอบอะไรเงี้ย มันมีการให้ค่าเกิดขึ้นนะราคะมันก็เกิด ราคะมันตามหลัง กามวิตก การตรึกในกาม มันตามหลังกันมา เพราะฉะนั้นเวลา อย่างถ้าเราเห็นผู้หญิงสวยนะแต่เรากำลังคิดเรื่องอื่นอยู่เนี่ย ราคะก็ไม่เกิด แต่พอเราเห็นผู้หญิงสวยนะเราก็คิดโอ้สวยจังเลยนะ ไม่รู้ทำบุญไว้ด้วยอะไรสวยเหลือเกินนะอย่างเงี้ยถ้ามาเป็นแฟนเราจะมีความสุขมากอะไรเงี้ย ใจมันคิดไปในกามนะ คิดไปในทางรักใคร่ผูกพันราคะมันก็เกิด คนมาด่าเรานะ สมมติมีใครมาด่าแม่เรา ปรากฏว่าเราก็ได้ยินเสียงเขาด่านะ ก็นึกว่าเพื่อนสนิทของเราร้องทักทายเราไม่โกรธนะ พอหันไปเห็นหน้าเฮ้ยนี่มันศัตรูเราเนี่ยมาด่าเราอย่างเงี้ย เราคิดแล้วมึงมาด่ากูโกรธเลย งั้นโทสะมันก็ตามหลังพยาบาทวิตกมานะ หรือเราขับรถอยู่ ถูกคนปาดหน้า ตอนที่มันปาดหน้าเรานะเรากำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ไม่ทันสนใจมัน ก็ไม่โกรธ แต่ถูกขับรถปาดหน้าเราก็คิดแหมมัน รีบร้อนไปไหนนิสัยเสียเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยเริ่มวิจารณ์อย่างนี้นะ เดี๋ยวเดียวโทสะก็เกิดเลย เนี่ยกระบวนการที่จิตใจมันปรุงกิเลสขึ้นมานะ สัญญาเข้าไปหมายรู้เฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ไม่ถูก โทสะก็ขึ้น ค่อยๆสังเกตเอา แล้วเราก็จะพบว่าจิตเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงเวลามีผัสสะคือการกระทบอารมณ์ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจพอกระทบอารมณ์แล้วก็เกิดเวทนามีผัสสะแล้วก็เกิดเวทนา เกิดสุขเกิดทุกข์เกิดเฉยๆนะ พอมีเวทนานะมีการหมายรู้ลงไป แล้วก็ให้ค่า แล้วก็เลยเกิด สังขารปรุงสุขปรุงทุกข์ขึ้นมา งั้นสังขาร ปรุงดีปรุงชั่วนะสังขารเป็นตัวปรุงดีปรุงชั่วขึ้นมา ถ้าเราสังเกตให้ดีสังขารนะมันเป็นลูก ของเวทนาและสัญญา อาศัยเวทนาและสัญญานะ นั่นแหละ เราก็จะปรุงดีปรุงชั่วขึ้นมา อย่างพอเรา เห็นผู้หญิงสวยถ้าเราไม่คิดไม่หมายรู้ไม่สนใจ มันก็เฉยๆแต่ถ้าเราไปหมายรู้ สวยเหลือเกินเนี่ย เรียกว่าหมายรู้แบบสุภาสัญญา สวยเหลือเกินเนี่ยราคะก็แทรก เห็นไหมราคะ โทสะโมหะเนี่ยกิเลสนะเป็นสังขารนะ เป็นเจตสิกชนิดที่เรียกว่าสังขารขันธ์ มันก็เป็นลูกของ สัญญาและเวทนา งั้นบางทีพระพุทธเจ้าท่านก็สอนนะ อะไรชื่อว่าจิตตสังขาร อะไรเป็นชื่อว่าจิตตสังขาร สิ่งที่เรียกว่าจิตตสังขารนะหมายถึงสัญญาและเวทนา เพื่อทำให้สังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วนั้นเกิดขึ้นในจิต